เออ <coughs> ใจ นี่หมูไปเรื่อยเลยพี่น้อง โอ้ยหลุดเหรอวะนี่พี่น้องครับ เบิ้งครับเบิ้ง หมุนหยาเอ้าเอาอยู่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  สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับเนาะ เจอกันอีกแล้วครับบรรจง Family ครับผม เดี๋ยววันนี้พามากู้เบ็ดครับพี่น้องกู้เบ็ดใส่ไว้หมู่บ้านนี่ครับ ใส่นี่แหละครับสองฝั่งนี้แล้วก็ กลับไปฝั่งพูน ตะกี้ไม่เป็นป้าไหวเก่าครับพี่น้องที่ผมมาใส่แต่คลิปปีที่แล้วนะครับมันเนาะ แต่ว่าปีนี้บ่รู้ว่าสิตกสิกินบ่พี่น้องเพราะว่าฝนตกเบิดคืนครับตกแห้งพร้อม ใส่ถิ่มไว้แต่เมื่อวานบ่ได้ยามซ้ำพี่น้องมายามยามเช้าเบิ่ง ไปลุ้นกันครับว่าสิถือหรือบ่ถือครับ ไป หลังเรียกบ่ถือครับพี่น้องครับ ดูเลย วันนี้มากับเสียนใจครับ มาซอยกูเบ็ด เบ็ดใหม่ๆเลยพี่น้องใส่ใหม่ๆเลย หลังนี้ก็บ่ถือครับพี่น้อง
พักไว้อย่างเงี้ยเนาะ ไม่เก็บทีเดียว งานกำลังอยู่วะเนี่ย
มา
ถูกไม่ถูก
ฝนตกเบิดคืนกะที่ ไม่สองอย่างครับพี่น้อง บ่กินเลยแล้วก็กินอยู่ ถืออยู่บ่ถือก็มีพี่น้องรุ่นเราครับ นี่ก็บ่ถือครับพี่น้อง เออ <coughs> ใจ นี่หมูไปเรื่อยเลยพี่น้อง โอ้ยหลุดเหรอวะนี่พี่น้องครับ เบิ้งครับเบิ้ง หมุนหยาเอ้าเอาอยู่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 ถืออยู่พี่น้อง ว่ามันบ่ถือ โอ้โห ไอ้ดุกครับพี่น้องครับ นี่ โอ้โหโตใหญ่แล้วพี่น้อง อ้าวได้รุ่นพี่น้องได้รุ่นได้รุ่น ถืออยู่ครับถืออยู่ โอ้โตบักใหญ่หนึ่งครับพี่น้องครับ
ไม่ดีตัวนี้
เออหอยมันกินอยู่ บ่ได้มายามเสร็จแล้วพี่น้องฝนมันตกแห้งครับตกแห้งเบิดขึ้นแล้วนี่ก็ยังลิ้นอยู่เลยครับ นี่ก็บ่ถือครับพี่น้อง นี่ก็บ่ถือ แต้มแรกมาแล้วครับ โอ้ รุ่นงามเลยพี่น้องครับ ไซส์งาม ไซส์งาม เก็บไป ตะกี้ไฮ่นี่มันเป็นป่าอ้อยตัวพี่น้องที่ผมมาใส่ปีที่แล้ว อันนี้น่าจะเบิดสัญญาแล้ว เขาบ่เฮ็ดต่อเพราะว่าน้ำมันท่วมครับ เฮ็ดได้ก็บ่ได้อ้อยดอกพี่น้อง นะครับ ไล่มาแต่พุ่นแล้ว ปลาหลายครับพี่น้อง ปลาอยู่นี่หลาย มึงตัวปลาดุกครับพี่น้องครับ เออกำเต็มมือหมดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวหุ้ยเลยครับ แต้มแรกมาแล้วพี่น้อง มันๆ ครับผม
อะไรยังวะ
นี่ก็หลายครับพี่น้อง ปลาตะกี้ช่วงน้ำมาเนาะครับเนาะ แถวนี้นี่เป็นทะเลเลยครับพี่น้อง บ่มีกันแท้ บ่มีหยังครับ ล้นเบิดเลย ท่วมไปฮอดเบิดเลยพี่น้อง อันนี้มันลดลงหลายแล้วครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อฝั่งพุ่นครับ ย่างข้ามไปพุ่น มันจะอยู่ฝั่งพุ่นไปเป็นไฮ่นาโล่งๆ ครับพี่น้อง สองไฮ่ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับฝั่งพุ่น ลุ้นกันต่อฝั่งพี้ครับพี่น้อง สวนเพิ่นพี่น้อง สวนเกษตรผสมผสาน ฝนก็ลงเม็ดอยู่เด้พี่น้องครับ คุณอาใจปลาไหม นี่ครับ เป็นทุ่งนาโล่งๆ แบบนี้ครับ พูดอะ เห็นปะ
มัน ไปชีวิตเลยก็ได้เขา
บ่ถืกครับพี่น้อง อึ๊บ ไม่ถูกครับ เฮียกับบ่เบิดต้น
บ่ถืก
โอเคครับพี่น้องครับ ยามเรียบร้อยครับพี่น้อง ฝั่งหุ่นบ่ถืกจักตัวครับพี่น้อง ได้แต้มเดียวครับพี่น้องครับ ปลาดุก ใส่ลาบเลยครับ ใส่ลาบ อิ่มๆ เลยครับ ตัวนี้อยู่ ไปเบิ่งโซ่เนี่ย บ่ฟ้าวดอกพี่น้องครับบ่ฟ้าว
เห็นบ่
จกมาดู โซ่โซ่โซ่เนี่ยโอ้ยแต้มเดียวพี่น้อง โอ้โหพุดาพุดาพุดาพี่น้อง กำมึงไง
กำขึ้นมึง
พุดาพี่น้องมึงครับ ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง โอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้แต้มเดียวแล้วครับพี่น้องครับเพราะว่าใส่ไว้แต่หมู่บ้านแล้วก็ฝนตกครับตกแห้งแห้งตกอยู่เบิดคืนบ่ได้ยามบ่ได้มาถ่ายเหียไว้เนาะครับเนาะ บรรยากาศมันก็จังซี่แหละพี่น้องอึมครึมจังซี่แหละครับเบิดมื้อแหละผมว่า มึงครับพี่น้องหนองมา มีคนถามว่าปลาคือหลายแท้ทางหุ่นพะนะ มันบ่หลายจังไดพี่น้องน้ำคลองเนาะครับเนาะ น้ำคลองน้ำห้วย ห้วยมีว่าแม่น50 60ห้วยเนาะเห็นบ่ เกือบ100ห้วยเกือบ100คลองตัวพี่น้องบ้านผม บ่แห้งพร้อมบ่แห้งหลายปีแล้วพี่น้อง เวลาฝนตกมันก็ไหลออกครับไหลออกให้หน้า ลวดใส่กันแล้วก็ไหลออกให้นะครับ ปลามันก็หลาย อุดมสมบูรณ์ดีอยู่ครับพี่น้องครับ นี่ครับคลองยาวปลาป่าลงไป มันเป็นคลองยาวมาแต่โอ้ยบ้านไหนแน่ดอกพี่น้องไหลทอนกันมา ถอนลงคลองนี่นะอบตนี่ครับ อบตก็ไหลลงพูน ก็ปลาป่าเมื่อวานปลาป่าเมื่อวานออกห่วย ข้างหลังอีกพี่น้อง ไปพี่น้อง ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็อาจจะบ่หมานนะครับเนาะได้แต่ว่าได้ลาบอยู่พี่น้อง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้ด้วยครับเด้อพี่น้องครับ ต่อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับสวัสดีครับ